โอ้ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสงครามนะครับ ช่างเร็วร้ายเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮีย
ทหารเป็นไรบ้าง คุณอาร์ตครับ คุณอาร์ตอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเราอยู่ในไหนครับเนี่ยช่วยบอกผมหน่อยสิ
ดิวโด
ดิวโดบ้าเถอะเอาดีๆ
สกายลิม
สกายริม
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในโลกแห่ง ดิวโดสีม่วงเบลเลอร์เลย
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยอันนี้คงมีอาเบะอยู่ข้างในเยอะแยะเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย อีแหละอีแหละ
เอาละครับอันนี้ก็คือ map อะไรนะชื่อ map อะไรวะ
ใช่แมปฮะไม่ใช่แมป
มันไม่ใช่ map หรอกนะมันเป็น mod นะเอ้ยตัวเหี้ย
มันคือ mod
ไอ้งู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 เหลือม
เอ้ย
เหลือม
เอ้ย
ตัวเหี้ยเอ้ยไปเลย
มันคืออะไรครับคุณอาร์ต
เจดี้ มี skill ด้วยอ่ะ MineCraft เปล่าวะ
เอ้ย มันคงไม่ใช่ MineCraft ไปแหละเห็นแถบล่างๆนี่ก็คือเลือดกับไอ้นี่นะครับ กับ skill ในการปล่อยนะครับ
กับจักกะฮะ
มี
แจ็คน็อต
มีพลังแล้วก็
แจ็คน็อต
โอ้ยตีกูไหม
มีอะไรอ่ะ มีสายเลือดนะครับว่าจะเป็นคนแค่เป็นเอลเป็นคนธรรมดาเป็นอะไรแล้วก็
ผม
มี
เป็นสติ
นี่คือผมเป็นคนธรรมดานะ
สายเลือดเป็นแบบ เป็นนักต่อสู้เป็นนักเวทมนต์หรือว่าอะไรอีกอันหนึ่งวะ
นักพัน
นักธนูอะ
ดาบ
ไปแล้วแม่งเล่นเลยครับตอนนี้ครับเราต้องแข่งกันเก็บเลเวลครับ เราอยู่ในโลกที่
ไม่แข่งฮะเราต้องไปผจญภัยฮะ
เฮ้ยนนท์บุกป่ะนนท์มาบุกป่ะ
บุก
อย่าเพิ่งบุกนะฮะตอนพวกเราอ่อนนะเราอย่าไปบุกเราต้องเก็บเวลนะ
วันนี้เราดูเข็มทิศนะครับ
เราเวลหนึ่งอยู่เลย
ที่สำคัญเกมนี้ต้องหาหมู่บ้าน NPC นะ
เอ้ยเราถึงจะรอดใช่ไหม
ได้แล้ว
เอ้ยเป็นโซโล่เอ้ย skill ไม่มีครับตอนนี้เวล1อยู่ครับ
มันจะมีคนขายของอยู่ฮะหมู่บ้าน NPC อ่ะ ไหน skill สุดท้าย อย่าใช้ใส่กูนะกูเสียว
โอเคนะ
skill เอาปืนระเบิด
ขอเวลาว่าง
กูยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยว่ะแม่ง
ไหนลองยิงดิ สุดท้ายอ่ะ
เอออยากรู้ไอ้ค่าข้างนี่คืออะไรวะ
ฮะ
ไอ้ค่าข้างๆอ่ะ
อ๋อกด E ใช่ป่ะมันคือ up status ฮะ
และไอ้ข้างบนที่ skill จะใช้ยังไง
ใครเป็นหัวหน้าสกายได้โปรด add GM หน่อย add GM หน่อย
เหมือนเราจะตัวสูงใครเพื่อนเลย
เออ
เดี๋ยวแอดจีเอ็มฮะ
พวกท่านได้โปรดไป add GM มาหน่อยได้ไหมเนี่ย เอาไง ท่านล็อกมาสเตอร์เอาไง add คนที่ชื่อ GM มาหน่อยดิ
ช่างหัวมันยิงแม่งต่อเลย
โอเค
ใครเปิดเพลงวะ ปิดปิดไปเถอะ
เกมก็ชื่อว่ามองนะฮะ
มึงเล่นอะไรกันอยู่
เออราคาอยู่อะมองได้เปล่า
ไม่ครับ
งงสิเอ้ย มาครับมาครับ
แจ็คเนาะ
ไหนใช้ธนูแล้วใส่ skill สุดท้ายดิ
ใส่ไงอะ skill อะ1 2 3 4 เหรอ
กด shift กด shift อะกด shift แล้วก็ไป skill เลื่อนไปที่ skill อะ
อ๋อ กู get แล้ว
เฮ้ยแอนก่อนด้วย
ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
skill สุดท้ายเรา skill สุดท้ายดิ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วกด shift ค้างมันอะ
กด skill shift ค้างแล้วก็กดใช้ skill อย่างเงี้ย
ไงวะกด shift ค้างแล้วกดยิงเหรอ
กดตัวเลขไม่ต้องกดไอ้นั่นน่ะกดแต่ตัวเลข
กด shift แล้วก็กดตัวเลข
อุ้ย
อ๋ออุ้ยเอ้ยครับนี่คือ
แล้ว skill สุดท้าย skill สุดท้าย
ความโหดครับ
ท่านผู้ชมสำหรับเด็กที่ดูห้ามเอาตัวอย่างนะ
โอ้ อ้าวทำไมห้ามเอาตัวอย่างครับ
skill สุดท้ายต้นจะบอกว่า archer สามารถปีนต้นไม้ได้
ทำไมผมไปเลือกอันที่ห้าอะ แล้วกด
ก็กดใช้ธนูยิงดิต้องใช้ธนูถือธนู
เดี๋ยว ผมต้องเลือกธนูสิเออ เอ้ย อ้าวทำไมมันไม่ยิง
ไป ไป
ต้องกดท่าปล่อยอะ ไม่ยอมปล่อยอะทีอันสี่ ทีอันห้าอันสุดท้ายมันไม่ยอมปล่อย
อันห้าไหนลองเอาธนูให้ผมดิ เอาธนูให้ผมดิยืมหนึ่งยืมหนึ่งผมจะลองทำให้ดู
ไหนวะถ่ายวะ
ผมใช้ได้สามารถเปลี่ยนสายได้อะอันหนึ่ง
ยังไงยังไง
รีเวิร์ด รีเวิร์ด ดิฟ เลเจนเลเจน เนี่ย อันนาย
ไหนคุณลองสาธิตดิเพราะผมโอ้โหใจใช้แล้วมันไม่ยอมเกิดอะไรขึ้นเลย ไหนวะ ไหนวะ
อันหนึ่งนะ ใช้ skill 3ดีกว่าลืมไป
อ้าวอ้าวอ้าว
แจ็ค
ใช้ skill ห้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยวะ
ตาย
เอาธนูคืนมาเถอะ โอ้โหเอาธนูก็คืนมาเถอะ
โอ้ย เอาคืนมาไหมแจ็คนอน
เอ้ยยา เอ้ยธนูข้าหาย ข้าคือคนแค่
ตัวใครไม่รู้ข้าโยนไปแล้วนะ
ในโลกใบนี้เพราะข้าตัวเตี้ยสุดแต่
เอาไป
ไปแล้วไปแล้วครับคุณแค่ครับ นี่ขอโทษด้วยนะที่อัพคลิปไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ
โอ้ย เอ้ยนนท์แก ใครเสกหมามาอย่าไปตีมันเชียว
เฮ้ย ข้าว่าเรานอนกันก่อนดีกว่า
ไปหมาแม่น่ากลัวเลยมาแจ็คนอต
หมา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 เหรอหมาเหรอเอาดีหมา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 
หมาได้ตีไหมอ่ะ
หมา
เฮ้ยกู level up แล้วว่ะเฮ้ยเวล2
เฮ้ยกูเวล1เลย
เอ้ยสะดวกสูง แม่งเฟี้ยวอ่ะ
จะบอกว่าถ้าตายเนี่ยเลเวลจะหายไปหมดเลยนะฮะ
เหรอ
ต้องอย่าตาย
เฮ้ยตอนนี้เราต้องไปบุกแท่งยูโดกันนะฮะ
ไหนวะอยู่ไหนกันวะ จะเช้าแล้วนักรบเอาไงต่อ
เมื่อกี้ผมเปลี่ยนสายมาหน่อยเลเวลกูหายหมดเลย
เดี๋ยวเราไปบุกแท่ง
ขั้นแรกคือมาหาผมก่อน
สะใจดีว่ะ
ผม
เขา
ธนูไม่สะท้อนด้วยเนี่ยเฮ้ยข้ามีแผลแล้ว
ทางนี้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 มาผมมาผม
เราต้องไปไอ้นี่เราต้องไปดิวโดอันที่สอง ไป
จะดิวโดอันแรกก็ได้นะแต่แล้วแต่นะเอาว่าเข้าอันแรกเลยเข้าแรกเลยไม่ต้องสน
ทำไมคนแคะไม่โดดสูงยังวะ
ดิวโด เฮ้ย ไหนไหนมานี่มาดิวโดอันแรก
อ่ะ ไปทำไมวะ
ขอแนะนำ mod นี้นี่คือ mod ชื่อว่า hack สมาย
hack slash mine ฮะ
สมาย
ต้องใช้ 1.2.3 ในการเล่นนะฮะ อ้าวอยู่ไหนวะ
ซึ่งเดี๋ยวตัวลิงก์โหลดเดี๋ยวเราจะส่งไปให้
ดูใต้ description นะฮะ
เดี๋ยวครับ
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ช่างเป็นโหมดที่กลัวส้นตีนจังเลยอะ
เราจะเข้าไปดิวโดอันนี้ดีปะวะ เจ้าทำไมเจ้าต้องพูดเยอะ
ดีแล้วน้ำแตกเยอะ
มีอยู่ มีอยู่
นั่นคือ GM ของเรานะเขาเปิดเซิร์ฟทิ้งไว้
เฮ้ยเข้าไปได้แล้วโอเค แต่ skill ยัด skill แม่งเลย
ขอให้เอื้อ
โอ้โหยัด skill ผมเบื่อตรงงานแค่ตรงนี้แหละมันชอบยัด
ตกเลยอ่ะ
skill แต่คนอื่น
โอ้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 เข้าไปทำไมวะเนี่ย
คนฉลาดอย่าเพิ่งรีบเข้าอะ
ตอนเนี้ย
ทุบดิทุบดิ บอสนายเสื้อม่วงอะสีม่วงอะบอสนี่แหละ เฮ้ย บอส drop
กดผิดอีกแล้วแม่งชอบกดผิด
ถอยผมจะทุบนี่ละ นี่แน่
ขุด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 
เอ้าไอ้ ติดคนโทษที เอ้า ทุบทุบทุบดิทุบดิทุบดิทุบทุบทุบ
เดี๋ยวแม่งเกิด
เออค่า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 
ว้าย
โอ้เลือกอันผิดอัน ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นนะครับอันนี้
ต้องโดนกูความชำนาญจริง ว้ายมีตัวเล็ก
จะบอกว่าถ้า level up ก็จะเหมือนเกม RPG ทั่วไปฮะ level up แล้วไงฮะเลือดเต็มใช่ไหมฮะ
แล้วไม่ได้อะไรเพิ่มครับได้
แต่รู้สึกว่า
skill เพิ่มใช่ไหมครับ
ไม่สามารถไม่ได้ skill เพิ่มนะยังไม่ได้ต้องเวล20 ไปฮะ
เอ้ยข้างบนแม่งเยอะว่ะข้างบนแม่งเยอะข้างบนแม่งเยอะช่วยกูด้วยข้างบนแม่งเยอะข้างบนแม่งเยอะข้างบ
กูข้ามหมดเลยเมื่อกี้มันมีจะเยอะกว่านี้อีก
นแม่งเยอะชิบหายใส่แล้วใส่ skill แหลกแล้วใส่ skill แหลกแล้ว
เออเฮีย
เฮ้ยพลังรถพลังรถอุ้ยเกือบตาย อาหารใครมีอาหารว่าใครมีอาหารขอด้วยเลย
มันไม่สามารถซื้ออาหารได้นะ
ไม่มีอาหารหรอกให้ลงมาพักข้างล่างดิลงมาพักเฉยๆแค่ยืนเฉยๆเลือดเลือด
ลงมาได้ไงล่ะ
ต้องไปซื้อขวดยาจาก NPC
แล้วผมก็ตายแล้วครับเวล2พอดีครับ
เดี๋ยวนี้ดูดิ
พลังผมเหลือ4อ่ะ
เจ้าอย่าเพิ่งตาย
ตายแล้วทีนี้
แม่ง
ช่วยกันทุบหน่อยก็ได้นะครับ
ขาดวัวตายงานโง่
ตายเวลไม่ลดหรอก
เวลไม่ลดครับแต่เราผมก็อยู่คนเดียว
ของไม่ตกนะฮะ แต่ EXP ตกแทนนะ
ของก็ไม่ตก ตกเหรอ
EXP ตกแทนนะ
EXP ตกแทน ว่าแต่ในนี้ใคร OP ก็ TP มา บอลมึงรีบไปแทนที่มึงจะรอเพื่อนก่อนนะเพื่อนตายแล้วเนี่ย
เราก็ต้องขอโกงหน่อยนะครับ
เปล่ากูค่อยจัดให้มันนนมันสังเกตดีๆจะมีตัวอะไรตกมาบ่อยมาก
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ข้างบน
กูข้าม
ทำไม
นี่เต็มเลย
ได้
เออ T T P
ไหนก็รีบมาแล้วกันนั้นเรารออยู่
T P ชื่ออะไรวะบอลหนึ่งเนี่ย ใช่ป่ะ
ส่วนกูไม่มีชื่อ จะชวนจะทีพีกูเลย
เอ้ยไม่ใช่ดิต้องกูสิ โอ้พิมพ์แต่ละอย่าง
นะฮะเราต้องมานั่งนะฮะให้เลือดเต็ม
อ้าว ไปไม่ได้เว้ย เอาครับเราก็ว้ามาคุณบอลหนึ่งนะครับโอ้โหเกาะทำไมมันสุดยอดขนาดนี้อะ
ต่อ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาไถ
ตีกูไหมจะตายแล้ว
ยืนนิ่งๆทุกคนยืนนิ่งๆกันไว้อะ มารับความศรัทธากันอะ
โอ้เหรอ นี่คุณคะ
ไม่เอา มัน จะหมดตัวสปินไร้ราว
โอริโดทาโด <laughs> นี่จั่วการนะเนี่ย
มาเดี๋ยวกูขึ้นไปกำจัดข้างบนเองกันนะ
นี่คุณคะ ข่าวดูพี่ออย เฮ้ยเฮ้ยผมมีไอ้นี่ด้วยว่ะใครไม่ทิ้งไว้วะ
มีอะไร
ไอ้เนี่ยอะไรอะ skill ไอ้นั่นอะ
คาถาเวทมนต์
เอ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เอ้ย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 ใช้ได้ปะวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ ไอ้โดนแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
สเนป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  ตายยัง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 เอื้อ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  อันนี้คือการพิชิตดิวโดอันแรกนะครับแล้วเราจะพิชิตดิวโดอันถัดไปต่อไปเรื่อยๆ
นายมีของให้ว่ะ
อันไหนอะไร
ไม้ออกมาก่อนมีของให้
มันคืออะไร
เอาของนาย
เอ้ยดิวโดดิวโดสเนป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 เออ
พัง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 
ตายยากจังวะใช้ธนูดีกว่า ตกอีกโง่จริง
มึงกด E ดูดิมันจะบอก damage อะไรอ่ะ
อ้าว
ไหนเอ้ย
โอ้ยโดนเต็มๆครับ
ไอ้ skill คิดถึงคนรอบข้างมั่งดิ
โดนโดน ตายตายโอ้ยไม่
สลามนี่ drop ของเยอะสุดละ
ตกอีกแล้ว
เฮ้อ
อ๋ออันนี้ขึ้นไม่ได้
โกสบอท
เก็บ XP เก็บ XP เก็บ XP
เฮ้อใครว่าได้ทีวีฆ่าไปทีอ่ะแล้วกูจะทีพีไปยังไงวะ
<laughs>
โอ้พี่ทุกคนเลย เฮ้ยดิดิดอะอิดิดอะทีเร็กทาไรเนโนสราราลอรัส
ทำไมวะข้างบนมีอะไร อู้กระจอกให้ผมขึ้นไปก่อนก็ได้ไปอ้าวโทษโทษโทษ
ไทเรโนสราราลอรัส
ผมขึ้นไปก่อนไปโอ้
ไปเลย
โอ้
จิงเหลือจิงเหลน
โอ้ตัวห่าอะไรเยอะแยะเนี่ย
เอ้ยใครก็ได้ทีพีกูไปที
กูไม่รีพีไม่ได้นายพี
เอ้ยกูยิงสายฟ้าไปแล้วใครได้ช่วยกูดีโดดลงไปแล้วกูโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
นอนมาดิ
ไอตัวอะไรร่วงวะ
กูจะรอดแล้วไอ้ห่านี่ไอ้ห่านี่เรียกทำทำไมจะทำทำไมไอ้ทีเล็กทีลงทีเล็กปัญญาอ่อนติ๊งตองแรปเตอร์เลยน่ะไปตายไปซะเออ
นาย up status ด่วน
อัพเหรอโอเค อัพไงวะ
กดไปที่หน้าสองมันจะมีรูปอะไรสามารถปรับสมุดไปด้านหน้าสองอ่ะ
ตรงคำว่ามออ่ะมอ
ไหนวะ
กด up นี่ดีกว่า
กด E กด E อะ
up status ฮะ
เออกด E แล้วดูตรงด้านขวามันจะมี basic แต่มึงต้องมองแนวนอนนะเอ้ยมองแนวตั้งนะ
มองเนี่ยตั้ง ด้านล่างขาขวาค่ะครั้งนี้อะไรวะ อัพไงเนี่ย คือดีว่าไม่ค่อยเก่ง โอเคไม่ได้อัพเลย
เอ้ยมายืนนิ่งกันหมดเลยวะ
กูกำลัง up status อยู่
แป๊บหนึ่งอ๋อมอตรงนี้นี่เองอ๋อโอเคแล้ว รู้แล้วกู get แล้ว เอ เออ
นน
อ๋อเพิ่ม strength ครับเพิ่มความโหด
ตัวหาอะไรข้างบนวะ
แล้วก็
นนถอยไปกูไปลุยเอง
อะไรวะ intelligent อ๋ออันนี้ผมพอรู้เรื่องครับพอเล่นไดโบมาโอเคไปแล้วอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้โห เดี๋ยวนนเร็วมาเร็ว
เร็วเราจะพิชิตดิวโดได้แล้ว
แถวข้างบนเขาเรียกว่าพรมแดงนะฮะ
เราจะพิชิตดิวโดอันนี้ได้แล้วแล้วเราจะผจญภัยต่อไปเพื่อต่อสู้กันต่อไปนะซาโตชินะ
ซาโตชิ
ซาโตชิเกี่ยวอะไรด้วย
เกี่ยวอะไรด้วย
เฮ้ยอะไรอะสมบัติเหรอ
เมื่อกี้ จะมีถ้ามันพิชิตได้มันจะมีของสมนาคุณให้ด้วยผมเมื่อกี้ผมได้นี่มาหมวกได้เป็นหมวก
ข้าได้ คาถาเวทมนต์ของแฮร์รี่สกปอตเตอร์
ได้บวกกับแหวนบวก
เออไนท์มึงเอาไอ้นี่ไปนะ
ใครเป็นนักเวทบ้างอะ ใครเป็น mage อะไม่มีเหรอ
ไนท์เอานี่ไป
เฮ้ยไหนนะถ้าแกจะเปลี่ยนเป็น magic นะแกต้องเปลี่ยนกด
เออ
ESC นะฮะ
ออกเลยเหรอ
จะมี reward
ต้องเริ่มใหม่เลยแล้วมึงจะเวลหนึ่งใหม่แล้วมึงกว่ามึงจะ
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาธนูนี่แหละธนูแม่งโหดสุดแล้วผมอยากเป็น
level up มึงดู
archer อยู่แล้ว โอเค
ลงอันนี้ขาลงฮะระวังนะ
งั้น
ในที่สุดนะเราก็พิชิตดิวโดได้นะเพราะฉะนั้นต้องออกอย่างนี้นะเอาไอ้เหี้ยพังไม่ได้
มีอะไร หลังจากที่พิชิตดิวโดนะครับเราก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ใช่ไหมฮะ
ยัง
ฮะ
ยังมีต่อนะ
ยังมีต่อ part สองนะ
อย่าพึ่งสิ
เยอะนะ
ฮะยังมีต่อ part สองนะคอยดูต่อไปนะใครจะเป็นยังไงซาโตชิจะรอดหรือไม่ปิกาจูจะรอดหรือเปล่านี่มาดูกันต่อนะคอมนะฮะ
มีทั้งดิโดใต้